ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ attack ที่เคยได้ยิน คือต้องคุมพลังประมวลผลหรือ hash rate ให้ได้เกินครึ่งหนึ่งของทั้งระบบ Bitcoin เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพลังประมวลผลรวมของ Bitcoin มันมหาศาลมากๆ มากๆ มีข้อมูลหนึ่งบอกว่าอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบหก exahash ต่อวินาที หรือ สองร้อยยี่สิบหก ตามด้วยเลขศูนย์อีก สิบแปด ตัว
สิบแปด ตัว โอ้โห
ลองนึกภาพตามนะคะว่าต้องใช้เครื่องขุดแบบเฉพาะทางหรือ ASICs เนี่ยจำนวนมหาศาลขนาดไหน แล้วต้องหาที่วาง ต้องมีระบบระบายความร้อน แล้วที่สำคัญสุดๆ คือแหล่งพลังงานที่จะจ่ายไฟให้ทั้งหมดนี้ได้แบบต่อเนื่อง มันต้องเทียบเท่ากับเอ่อประเทศเล็กๆ ทั้งประเทศเลยนะคะ
แค่คิดตามก็เหนื่อยแล้วครับ ทั้งเรื่องเครื่องเรื่องที่เรื่องไฟ ต้นทุนมันคงสูงจนไม่มีใครคิดจะทำหรือทำไปก็ไม่คุ้มที่จะแก้ข้อมูลเก่า
ใช่ค่ะ ต้นทุนมันสูงมากจนแทบเป็นไปไม่ได้ และอาจจะไม่คุ้มค่าเลยในทางเศรษฐศาสตร์ ที่จะทำเพื่อแก้ไขข้อมูลในอดีต